สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมางานแซนโฎนตาอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่ข้างหลังผมเลยครับมีอัปสราหลงฟ้ามาหลายอีหลีครับพี่น้อง มาจากฟ้าใดกับบ่ฮู้แต่ว่าอัปสราหลายอีหลีมื้อนี้ครับติดตามในเพจกันแล้วกันครับพี่น้องครับนี่ อัปสราสิมาหลงฟ้ามาฟ้อนมาล่ำให้พี่น้องเบิ่งอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ นี่ครับ กำลังตามมายาวยาวยาวครับอัปสรา หลงฟ้ามาแต่ไสกับบ่ฮู้แต่ว่าหลายอีหลีเด้นี่ อัปสราหลงฟ้า นี่ ตามมาอีกครับตามมาอีก มือสิมาล่ำให้พี่น้องเบิงในขบวนแห่แซนโฎนตาครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับ หลงฟ้ามาจากไสครับนี่ ว้ายอัปสราสีขาวกับมีพี่น้อง
ถ้านางฟ้านางสวรรค์สภาพ
มื้อ นี้มาประมาณ50 60ครับพี่น้อง
แฮชแท็กถ้านางฟ้านางสวรรค์สภาพ
อันนี้อัปสราหลงฝ่ามาแต่ไสครับ
สวัสดีค่ะ
หลงฝ่ามาแต่ไสครับ
ความจริงหนูเป็นนักกีฬา
โมปีนา
ความมาจากสุรินทร์นี่แหละ
อ๋อเป็นนักกีฬา
ใช่ค่ะ
อัปสรานักกีฬากันพี่น้อง
หนูเป็นนักกีฬายกน้ำหนักค่ะ
โอ้ยยังน้ำหนักวะครับ เยอะเลยนะครับน้องๆแต่งอัปสรามาจากราชภัฏนะครับอันนี้หลายคนหลายคน ติดตามได้ พี่ถามหน่อยเฉพาะอยู่บนหัวนี่หนักประมาณกี่โล
ไม่ ประมาณ1 กิโลค่ะ
ประมาณ1 กิโลเนาะอ๋อ ที่เป็นเขาเอิ่นเป็นมงกุฎบ่ครับว่าเอิ่นเป็นอย่าง
หัวอัปสราค่ะ
หัวอัปสราครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ มวยผมเนี่ยครับเขาเรียกแต่งเป็นอะไรครับอันนี้
คะ
เนี่ยที่มวยผมขึ้นมาเนี่ยมี
หรือว่ามวยผม
มวยผม อันนี้หนักไหม
ไม่ค่ะ
เอาไม้เหรอครับหรือว่าไง
มันเป็นข้างในเป็นโฟมค่ะ
อ๋อข้างในเป็นโฟม
พี่จิ้ว
เนี่ยเดี๋ยวสักครู่จะรอดูอัปสราหลงฟ้าหลงฟ้าหรือจะหลงรักยังไม่รู้นะครับเนี่ย หลายอีหลีเด้อ เมื่อที่ไอ้
ยืนหน่อยขอถ่ายด้วยมานางแบบ
อัปสราหลงฟ้า แล้ว คุณครูบอกไปละ สวัสดีครับคุณครู วันนี้เอาอัปสรามากี่นางครับ
50 ค่ะ
50
พี่
คุณครูห่องคุณครูเอิญแล้วครับอัปสรา อัปสราหลงฟ้าไกลตาพญาเพิ่น
ยืนไว้เป็นเซตยืนไว้เป็นเซตยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน ยืนไว้เป็นเซตเจ้าของแหมที่ยืนไว้หมู่บ้านแหม